กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องศักย์ไฟฟ้าครับ แต่เนื้อหาเนี่ยจะ beyond ไปกว่านั้น ดังนั้นน้องต้องมีความเข้าใจในเรื่องศักย์ไฟฟ้าจาก part ที่แล้วก่อนนะครับ ถึงจะเรียนใน part นี้ได้ แต่ถ้าเกิดน้องคิดว่าน้องพร้อมแล้วเนี่ย ก็เข้ามาดิครับ I know physics a little ตอนที่ 16 ไฟฟ้าสถิต part ที่ 5 งานในการเลื่อนประจุและพลังงานศักย์ไฟฟ้า อย่างที่เคยเอ่ยไปในคลิป part ที่แล้วครับ ว่าเรื่องศักย์ไฟฟ้าเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกฎการอนุรักษ์พลังงาน และวิธีในการคำนวณเนี่ยก็แทบจะไม่แตกต่างจากเนื้อหาเรื่องงานและพลังงานที่เราเรียนตอนม.4 ครับ ดังนั้นอันดับแรกเราจะต้องรู้สมการของงานในการเลื่อนประจุ และสมการของพลังงานศักย์ไฟฟ้าครับ และเราจะมาเริ่มต้นกันที่งานในการเลื่อนประจุครับ จากนิยามในเรื่องศักย์ไฟฟ้าครับ มันคือพื้นที่หนึ่งที่มีศักย์ไฟฟ้าค่าหนึ่งที่มีค่าเท่ากับงานในการนำประจุบวก1คูลอมจากระยะอนันต์หรือว่าที่ศักย์เท่ากับ0มาไว้ที่จุดนี้ครับ และถ้าสมมติว่าประจุตัวนี้มีค่าค่าหนึ่งที่ไม่ใช่บวก1คูลอมแต่เป็นประจุตัวหนึ่งที่มีค่าเท่ากับบวก Q เล็ก ให้เรานำค่าประจุบวก Q เล็กตัวนี้ไปคูณกับสมการศักย์ไฟฟ้าครับ ก็จะได้สมการ W เท่ากับ Q คูณกับ V ครับ ซึ่งจะหมายถึงงานในการเลื่อนประจุ Q จากระยะอนันต์มาไว้ที่จุดศักย์ไฟฟ้า V ครับ ยกตัวอย่างเช่นศักย์ไฟฟ้าที่เกิดจากประจุบวก Q ใหญ่ณจุดนี้มีค่าเท่ากับ 20 โวลต์ การจะนำประจุบวก 4Q จากระยะอนันต์มาไว้ที่จุด 20 โวลต์ได้ จะต้องให้งานกับประจุบวก Q 80 จูลครับ แต่ในวันนี้ครับเราจะไม่เลื่อนประจุจากระยะอนันต์อย่างเดียวเท่านั้น ด้วยความที่พวกเราโตแล้วครับ เราจะเลื่อนประจุจากศักย์ไฟฟ้าจุดไหนไปศักย์ไฟฟ้าจุดไหนก็ได้ทั้งนั้นครับ สมมุติเราจะเลื่อนประจุตัวเดิมจากศักย์ไฟฟ้า 20 โวลต์ไปศักย์ไฟฟ้า 60 โวลต์ งานทั้งหมดในการเลื่อนประจุก็จะมีค่าเท่ากับงานในการเลื่อนประจุณจุดสุดท้าย ลบกับงานในการเลื่อนประจุณจุดแรกครับ เป็นบทพูดที่ลิ้นพันกันมากๆเลยครับ นั่นจะทำให้สมการในการเลื่อนประจุจากจุด 1 ไปที่จุด 2 มีค่าเท่ากับประจุ Q คูณกับศักย์ไฟฟ้าที่จุด 2 ลบศักย์ไฟฟ้าที่จุด 1 ครับ ซึ่งเจ้า V2 ลบ V1 ตัวนี้คือความต่างศักย์ไฟฟ้าหรือว่าเดลต้า V ครับทำให้เราเขียนสมการงานในการเลื่อนประจุแบบสั้นๆได้ว่า W เท่ากับ Q เดลต้า V ครับ ซึ่งถ้าค่า W มีค่าเป็นบวก จะหมายความว่าเราจะต้องให้งานกับประจุตัวนี้ครับ มันถึงจะเคลื่อนที่ไปที่ศักย์ไฟฟ้าที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเกิด W มีค่าเป็นลบ ก็หมายความว่าประจุตัวนี้ไม่ต้องรับงานใดๆ มันก็สามารถเคลื่อนที่ไปหน้าศักย์ไฟฟ้าที่เราต้องการได้ครับ หรือก็หมายถึงประจุตัวนี้โดนดูดด้วยสนามไฟฟ้านั่นแหละครับ และถ้าเกิดเรานำเรื่องงานในการเลื่อนประจุมารวมกับสนามไฟฟ้าคงที่เนี่ย ความต่างศักย์ไฟฟ้าจากระนาบหนึ่งถึงอีกระนาบหนึ่งในสนามไฟฟ้าคงที่ จะมีสมการคือ V เท่ากับ ED ครับ โดยที่ค่า d คือระยะห่างระหว่างเส้นสมศักย์ไฟฟ้าจากระนาบหนึ่งถึงอีกระนาบหนึ่งครับ และถ้าเกิดเราต้องการหางานในการเลื่อนประจุในสนามไฟฟ้าคงที่ เราก็แค่เอาขนาดของประจุเข้ามาคูณในสมการนี้ครับ ก็จะได้เป็น W เท่ากับ QED อันดับต่อมาเรามาทำความรู้จักพลังงานศักย์ไฟฟ้าครับ สำหรับเรื่องพลังงานศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเรื่องงานและพลังงานที่เราเรียนตอนม.4 ครับถ้างานในการเลื่อนประจุคืองานภายนอกที่ทำให้ประจุสามารถเคลื่อนที่ไปณศักย์ไฟฟ้าที่เราต้องการได้พลังงานศักย์ไฟฟ้าก็คือพลังงานที่สะสมอยู่ในตัวประจุที่ทำให้ตัวประจุนั้นสามารถอยู่ณจุดนั้นได้ครับยกตัวอย่างเช่นประจุไฟฟ้าบวก2ตัวที่อยู่ใกล้กันเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วประจุตัวหนึ่งจะต้องถูกผลักออกไปใช่ไหมครับเพราะเป็นประจุชนิดเดียวกันแต่การที่ประจุตัวหนึ่งยังสามารถอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยแสดงว่ามันมีพลังงานสะสมภายในอยู่ครับและถ้าเกิดเราปล่อยประจุตัวนี้ออกไปเนี่ยพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่สะสมภายในตัวประจุก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่ครับซึ่งสมการของพลังงานศักย์ไฟฟ้าก็คือ E เท่ากับ kq1 q2 ส่วน R ครับโดยต้องอย่าลืมว่าเราต้องแทนชนิดของประจุตามจริงลงไปในสมการด้วยครับ ทีนี้การหาพลังงานศักย์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบครับคือการหาพลังงานศักย์ไฟฟ้าในประจุแต่ละตัวและการหาพลังงานศักย์ไฟฟ้ารวมของทั้งระบบครับมาเริ่มต้นกันที่รูปแบบแรกครับการหาพลังงานศักย์ไฟฟ้าในประจุแต่ละตัวถ้าเกิดเราอยากรู้พลังงานศักย์ไฟฟ้าที่สะสมในประจุตัวไหนก็ให้เราใช้สมการนี้ที่ประจุตัวนั้นครับยกตัวอย่างจากภาพนี้พลังงานศักย์ไฟฟ้าที่สะสมในประจุ Q1 จะมีค่าเท่ากับ KQ1 Q2 ส่วน R ครับส่วนพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่สะสมในประจุ Q2 จะมีค่าเท่ากับ KQ1 Q2 ส่วน R ครับ มันเท่ากันเลยใช่ไหมครับนั่นแปลว่าในกรณีที่มีประจุไฟฟ้าแค่2ตัวเนี่ยพลังงานศักย์ไฟฟ้าในประจุแต่ละตัวจะมีค่าเท่ากันครับและในการหาพลังงานศักย์ไฟฟ้ารวมของทั้งระบบเนี่ยก็ให้เราหาค่าพลังงานศักย์ไฟฟ้าจากการจับคู่ประจุแต่ละตัวแบบไม่ซ้ำกันครับซึ่งในกรณีนี้จะมีประจุเพียงแค่2ตัวดังนั้นจับคู่กันได้แค่นี้ครับทำให้พลังงานศักย์ไฟฟ้ารวมของทั้งระบบมีค่าเท่ากับ KQ1 Q2 ส่วน R ครับ ทีนี้การบรรยายเรื่องพลังงานศักย์ไฟฟ้าด้วยประจุเพียงแค่2ตัวเนี่ยอาจจะทำให้น้องไม่เห็นภาพความแตกต่างระหว่างพลังงานศักย์ไฟฟ้ารวมในระบบกับพลังงานศักย์ไฟฟ้าในประจุแต่ละตัวใช่ไหมครับถ้าเป็นเช่นนั้นขอแนะนำให้น้องๆได้รู้จักกับพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่มีประจุมากกว่า2ตัวครับการจะหาพลังงานศักย์ไฟฟ้าในประจุตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยให้เรานำประจุตัวที่เราสนใจไปจับคู่หาพลังงานศักย์ไฟฟ้ากับประจุตัวอื่นให้ครบทุกตัวครับแล้วนำพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่จับคู่ได้ทั้งหมดมาบวกกันยกตัวอย่างจากภาพนี้ถ้าเกิดเราต้องการหาพลังงานศักย์ไฟฟ้าของประจุ Q1 ก็ให้เราหาพลังงานศักย์ไฟฟ้าของประจุ Q1 กับประจุ Q2 บวกกับพลังงานศักย์ไฟฟ้าของประจุ Q1 กับประจุ Q3 ครับหรือถ้าเกิดอยากหาพลังงานศักย์ไฟฟ้าที่อยู่ในประจุ Q2 หรือประจุ Q3 เนี่ยก็ให้ทำแบบเดียวกันเลยครับพอจะมองเห็นภาพไหมครับ ทีนี้การหาพลังงานศักย์ไฟฟ้ารวมของทั้งระบบเนี่ยก็ให้เราหาค่าพลังงานศักย์ไฟฟ้ารวมจากการจับคู่ประจุแต่ละตัวแบบไม่ซ้ำกันครับทำให้พลังงานศักย์ไฟฟ้ารวมทั้งหมดมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์ไฟฟ้าจากการจับคู่ประจุตัวที่1กับประจุตัวที่2จับคู่ประจุตัวที่1กับประจุตัวที่3และจับคู่ประจุตัวที่2กับประจุตัวที่3ครับสังเกตไหมครับว่าจับคู่แบบไม่ซ้ำกันเลยและถ้าสมมติว่าเป็นการหาพลังงานศักย์ไฟฟ้ารวมจากระบบประจุ4ตัวล่ะก็ไม่ยากครับให้เราจับคู่แบบไม่ซ้ำกันครับประจุตัวที่1จับคู่กับประจุตัวที่2ประจุตัวที่1จับคู่กับประจุตัวที่3ประจุตัวที่1จับคู่กับประจุตัวที่4จากนั้นก็เป็นประจุตัวที่2จับคู่กับประจุตัวที่3ประจุตัวที่2จับคู่กับประจุตัวที่4และสุดท้ายประจุตัวที่3จับคู่กับประจุตัวที่4ครับ สำหรับเรื่องงานในการเลื่อนประจุและพลังงานศักย์ไฟฟ้ามันสามารถนำมาใช้ร่วมกันในเรื่องกฎการอนุรักษ์พลังงานได้ครับแต่เล่ากันไปตอนนี้น้องก็อาจจะยังไม่เห็นภาพครับดังนั้นเริ่มทำโจทย์กันดีกว่าครับ ข้อแรกครับประจุ 5 ไมโครคูลอมวางอยู่ที่จุด A และประจุ -2 ไมโครคูลอมวางอยู่ที่จุด B จงหางานที่ใช้ในการนำประจุ 4 ไมโครคูลอมจากระยะอนันต์มาไว้ที่จุด P ครับ โจทย์ในข้อนี้คืองานที่ต้องใช้ในการเลื่อนประจุจากระยะอนันต์เข้ามาครับสมการที่ใช้คือ W เท่ากับ Q delta V ซึ่งโจทย์ในข้อนี้คือการเลื่อนประจุจากระยะอนันต์มาไว้ที่จุด P ใช่ไหมครับดังนั้นการจะใช้สมการนี้ได้เราจะต้องรู้ศักย์ไฟฟ้าทั้ง 2 จุดก่อนครับจุดแรกครับศักย์ไฟฟ้าที่ระยะอนันต์มีค่าเท่ากับ 0 ส่วนจุดที่ 2 คือศักย์ไฟฟ้าที่จุด P จะเกิดจากการรวมกันของศักย์ไฟฟ้าจากประจุ A และประจุ B ครับเมื่อแทนค่าลงในสมการแล้วจะได้ศักย์ไฟฟ้าที่จุด P มีค่าเท่ากับ 7.65 คูณ 10 ยกกำลัง 3 โวลต์จากนั้นนำศักย์ไฟฟ้าทั้ง 2 จุดที่ได้แทนลงในสมการงานในการเลื่อนประจุครับซึ่งจะทำให้งานในการเลื่อนประจุ 4 ไมโครคูลอมจากระยะอนันต์มาไว้ที่จุด P มีค่าเท่ากับ 3.06 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 จูลครับ สำหรับข้อนี้เป็นงานในการเลื่อนประจุจากระยะอนันต์เข้ามาใช่ไหมครับดังนั้นข้อต่อไปเราจะมาดูกันว่างานที่ใช้ในการเลื่อนประจุจากระยะที่ไม่ใช่ระยะอนันต์ล่ะจะเป็นยังไงจุด A และจุด B เป็นจุดที่อยู่ห่างจากประจุ 4 ไมโครคูลอมเป็นระยะทาง 2 เมตรและ 12 เมตรตามลำดับถ้าต้องการเลื่อนประจุ 4 คูลอมจากจุด B ไปจุด A จะต้องใช้งานเท่าไหร่ครับ อันดับแรกให้เราวาดรูปตามที่โจทย์บอกครับเราจะพบว่าจุด A เป็นจุดที่อยู่ใกล้กับประจุ 4 ไมโครคูลอมดังนั้นคร่าวๆแล้วเนี่ยจุด A จะมีศักย์ไฟฟ้ามากกว่าจุด B ครับและเราต้องการเลื่อนประจุขนาด 4 คูลอมจากจุด B มาจุด A ดังนั้นจากสมการงานในการเลื่อนประจุครับเราจะต้องหาศักย์ไฟฟ้าที่จุด B และจุด A ให้ได้ก่อนครับจากสมการศักย์ไฟฟ้าครับศักย์ไฟฟ้าที่จุด A จะมีค่าเท่ากับ 18 คูณ 10 ยกกำลัง 3 โวลต์และศักย์ไฟฟ้าที่จุด B จะมีค่าเท่ากับ 3 คูณ 10 ยกกำลัง 3 โวลต์จากนั้นให้เราแทนค่าลงในสมการงานในการเลื่อนประจุครับโดยเราจะเลื่อนประจุขนาด 4 คูลอมก็ให้เราแทนค่า Q ในสมการด้วย 4 คูลอมครับเมื่อคำนวณแล้วจะได้งานในการเลื่อนประจุมีค่าเท่ากับ 60 คูณ 10 ยกกำลัง 3 จูลถ้าจะตอบให้ดูเป็นนักเรียน PHYSICS ผู้ช่ำชองเนี่ยก็จะเป็น 60 กิโลจูลครับ ข้อต่อมาครับโลหะทรงกลมรัศมี 10 เซนติเมตรมีประจุ 10 ยกกำลังลบ 9 คูลอมจงหางานในการนำโปรตอนจำนวน 1 ตัวเคลื่อนที่จากจุด B มายังจุด A ครับ สำหรับข้อนี้ก็เช่นเดิมครับหางานในการเลื่อนประจุที่ศักย์ไฟฟ้าจุด B มาที่ศักย์ไฟฟ้าจุด A แต่ปัญหาของน้องคือเส้นทางการเคลื่อนที่ในภาพนี้ใช่ไหมครับที่มันจะดูลดเลี้ยวเคี้ยวคดไปมาแต่แท้จริงแล้วการเลื่อนประจุไม่สนใจระยะทางครับสนใจแค่จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายหรือจะพูดง่ายๆคือสนใจแค่การกระจัดครับดังนั้นทำเหมือนเดิมที่เราเคยทำกันมาตลอดครับหาศักย์ไฟฟ้าที่จุด A กับศักย์ไฟฟ้าที่จุด B โดยแทนระยะ R จากจุดศูนย์กลางของทรงกลมถึงจุดที่เราสนใจครับส่วนประจุที่เราจะใช้ในการเลื่อนคือโปรตอน 1 ตัวครับมีประจุเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมเมื่อแทนค่าลงในสมการและปัดทศนิยมให้ดูดีสักนิดหน่อยเนี่ยจะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ 4.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 18 จูลครับ ข้อต่อมาครับถ้าต้องการเร่งอนุภาคมวล4คูณ10ยกกำลังลบ12กิโลกรัมที่มีประจุ8คูณ10ยกกำลังลบ9คูลอมป์จากสภาพหยุดนิ่งให้มีอัตราเร็ว100เมตรต่อวินาทีจะต้องใช้ความต่างศักย์เท่าไหร่ครับ สำหรับข้อนี้เรียนเรื่องไฟฟ้าอยู่ดีๆมีอัตราเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องครับดูเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วง่ายมากครับจากสมการกฎการอนุรักษ์พลังงานซิกมา E1 บวก W เท่ากับซิกมา E2 อะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเรื่องพลังงานในหน่วยจูลเนี่ยสามารถแทนลงในซิกมา E ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยครับถ้าลองไล่เรียงจากโจทย์เนี่ยจะพบว่าตอนแรกอนุภาคตัวนี้หยุดนิ่งอยู่กับที่ครับอนุภาคตัวนี้จึงมีพลังงานจลน์เท่ากับ0และด้วยความที่อนุภาคตัวนี้ไม่มีประจุไฟฟ้าตัวอื่นอยู่ข้างเคียงเนี่ยดังนั้นพลังงานศักย์ไฟฟ้าจึงมีค่าเท่ากับ0เช่นกันครับทำให้พลังงานรวมในสภาวะที่1มีค่าเท่ากับ0แต่อยู่ดีๆก็เกิดเป็นความต่างศักย์100โวลต์ขึ้นมาครับทำให้ประจุตัวนี้เกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วค่า1ดังนั้นในสภาวะที่2อนุภาคจะต้องมีพลังงานจลน์เนื่องจากการเคลื่อนที่ครับซึ่งเราจะแทนด้วยสมการ1ส่วน2 mv ยกกำลัง2และสิ่งที่ทำให้อนุภาคตัวนี้จากไม่มีพลังงานกลายเป็นมีพลังงานได้คืองานในการเลื่อนประจุเนื่องจากความต่างศักย์ครับซึ่งมีค่าเท่ากับ Q delta V ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือความต่างศักย์หรือว่า delta V ตัวนี้นี่เองครับให้เราแทนค่าทั้งหมดที่เราทราบลงในสมการและแก้สมการสักนิดหน่อยครับจะพบว่าความต่างศักย์ที่ทำให้อนุภาคตัวนี้เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว100เมตรต่อวินาทีมีค่าเท่ากับ 2.5 โวลต์ครับ มาดูกันที่ข้อต่อมาครับสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอขนาด8โวลต์ต่อเมตรมีทิศทางไปทางขวาหากเราต้องการเคลื่อนประจุขนาด-2ไมโครคูลอมป์จากจุด A ไปตามเส้นทาง A B C D จงหางานที่ใช้ในการเคลื่อนประจุตลอดเส้นทางและความต่างศักย์ระหว่างจุด B และจุด D ครับ สำหรับข้อนี้โจทย์ถาม2ข้อครับและเราจะมาเริ่มต้นกันที่การหางานครับโดยโจทย์มีสนามไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นสมการที่เราจะใช้หางานคือ W เท่ากับ QED ครับซึ่งขนาดของประจุและขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถแทนลงในสมการได้เลยใช่ไหมครับแต่เจ้าระยะ D ตามเส้นทาง A B C D เนี่ยคืออะไรถ้าน้องยังจำกันได้ระยะ D คือระยะห่างระหว่างเส้นสมศักย์2เส้นครับโดยจากเส้นทาง A ไป B เนี่ยเส้นสมศักย์จะตั้งฉากกับสนามไฟฟ้าแบบนี้ครับจึงมีระยะห่างเท่ากับ3เซนติเมตรส่วนจากเส้นทาง B ไป C เนี่ยระยะห่างระหว่างเส้นสมศักย์ก็จะเป็นไปตามภาพนี้ครับดังนั้นจึงมีระยะห่างเท่ากับ3เซนติเมตรเช่นกันส่วนจากเส้นทาง C ไป D เนี่ยอยู่บนเส้นสมศักย์เดียวกันครับจึงมีระยะห่างเท่ากับ0ดังนั้นระยะห่างระหว่างเส้นสมศักย์ของเส้นทาง A B C D จึงมีค่าเท่ากับ3เซนติเมตรบวก3เซนติเมตรเท่ากับ6เซนติเมตรครับเมื่อแทนค่าลงในสมการแล้วเราจะได้ตัวเลขลบ96คูณ10ยกกำลังลบ8จูลครับแต่ช้าก่อนมันยังไม่ใช่คำตอบครับจากในภาพให้เราดูเส้นทางการเคลื่อนที่ของสนามไฟฟ้าดีๆครับมันกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวานั่นแปลว่าต้นทางของสนามไฟฟ้าเนี่ยประจุบวกอยู่ทางด้านซ้ายครับและประจุของเราเนี่ยมันเป็นประจุลบดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วมันพยายามจะเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายเพื่อไปหาประจุบวกครับแต่การที่เราจับมันเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาตามเส้นทาง ABCD เนี่ยเป็นเส้นทางที่ฝืนธรรมชาติครับนั่นแปลว่าเราต้องให้งานกับประจุตัวนี้ค่างานจึงต้องเป็นค่าบวกครับมีค่าเท่ากับ96คูณ10ยกกำลังลบ8จูลจัดตัวเลขให้มันดูดีซะหน่อยก็จะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ 0.96 ไมโครจูลครับ ส่วนโจทย์ข้อต่อมาที่โจทย์ถามหาความต่างศักย์ระหว่างจุด B และจุด D เนี่ย ไม่ยากครับ จากสมการความต่างศักย์ v เท่ากับ ed โดยที่เรารู้อยู่แล้วว่า d เนี่ยคือระยะห่างระหว่างเส้นสมศักย์2เส้นครับ ดังนั้นจึงแทนค่า d ด้วย3เซนติเมตร เมื่อแทนค่าลงในสมการแล้วจะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ 24 คูณ 10 ยกกำลังลบ2โวลต์ครับ จัดตัวเลขให้มันดูดีซะหน่อยก็จะกลายเป็น 240 มิลลิโวลต์ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ part นี้ของเรา เป็น part ที่เร่งเร้าจินตนาการในสมองน้องอย่างรุนแรงเลยครับ โดยส่วนใหญ่แล้วน้องๆจะยอมแพ้กับเรื่องไฟฟ้าก็ตอนเจอบทนี้เนี่ยแหละครับ และผมก็ไม่แน่ใจว่าที่ผมสอนน้องไปเนี่ยน้องจะเข้าใจหรือเปล่า ถ้ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับสำหรับ part หน้าเนี่ยจะเป็น part สุดท้ายของเรื่องไฟฟ้าสถิตครับ ถ้ายังไงก็เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้พร้อมนะครับสำหรับในวันนี้ช่อง I Know Physics a Little ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ